ก็ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมสำหรับพี่น้องที่รักและเคารพของผมทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการตบมือต้อนรับ วันนี้ได้ไปทำความดีในฐานะตัวแทนพวกเรามาครับ ไปที่กคต.ครับ ไปกับมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันครับตบมือให้มูลนิธิรณรงค์หยุดพนันหน่อยครับ เราไปทำอะไรกันรู้ไหมครับพี่น้อง ไปยื่นรายชื่อผู้ที่ประชาชนที่จะให้รัฐบาลทำประชามติเรื่องคาสิโนนะครับ รู้ไหมครับว่าได้จำนวนคนที่ลงรายชื่อเท่าไหร่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย คน มีหลายท่านอยู่ในนั้นครับ แล้วรายชื่อที่ตรวจสอบต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะยื่นกดดันให้รัฐบาลทำประชามติเรื่องคาสิโนนะครับ ผมไม่เรียกว่าสถานบันเทิงครบวงจรนะครับ เพราะว่าแฝงไว้ด้วยคาสิโนนะครับ คาสิโนอ่ะแม้แต่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ทำลายประเทศได้อย่างย่อยยับครับ นี่มีพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง วันนี้เนี่ยที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้อง เพราะว่ามันมาถึงจุดที่พวกเราจะนอนหลับกันอย่างสบายใจนะครับ มาเป็นลำดับขั้นแล้วนะฮะในเวทีของเราเนี่ยต่อสู้กับอำนาจมืดของรัฐบาลมาเป็นเวลาหลายร้อยวันนะครับ ตั้งแต่ยุคสมัยที่ผ่านมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ เราก็ยังเข้มแข็งที่จะต่อสู้กันต่อนะครับ วันนี้เนี่ยข่าวดีจากแพทยสภามาเป็นสารตั้งต้นที่จะให้องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับเอาองค์คณะตุลาการศาลคดีอาญาแผนกนักการเมืองนะครับ ที่จะลงโทษอดีตนักโทษชายไม่ใช่อดีตครับผมถือว่ามันยังเป็นนักโทษชายอยู่ครับ จะลงโทษนักโทษชายทรราชครับ วันนี้ได้ประจักษ์ชัดแล้วนะครับว่าแพทยสภาได้ยืนหยัดในความถูกต้องจาก หกสิบเก้า เสียงนะฮะลงคะแนน หกสิบห้า เสียงนะครับ ยืนยันแล้วว่าแพทย์สามคนนะครับ แพทย์สามคนนะฮะเอื้อให้นักโทษทำการป่วยทิพย์นะครับ และยืนยันว่าต่อจากนี้แพทย์สองในสามต้องติดคุกแน่นอนครับพี่น้อง แค่ยศพลตำรวจโทนะครับ คิดว่าจะหนีคุกได้ไหมครับตำแหน่งใหญ่โต เราเคยมีตำแหน่งใหญ่กว่าพลตำรวจโท ครับ ใครครับพี่น้อง พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ ใช่ไหมครับ รู้ไหมครับวาสนาเพิ่มลาภเป็นใคร วาสนาเพิ่มลาภเป็นอดีต กกต.ครับ ทุจริตในหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้นักการเมืองนะเลือกตั้งไม่สุจริตยุติธรรม ติดคุกไปสองปี นั่นพลตำรวจเอกนะครับ แต่นี่ พลตำรวจโทนะครับและเป็นแพทย์ด้วยซึ่งมีควรซึ่งควรจะมีจรรยาบรรณสูงส่ง ครับ กับเอื้อประโยชน์ให้นักโทษ ทรราชท่านหนึ่ง คนหนึ่งตัวหนึ่งครับ ย่ำยีกระบวนการยุติธรรมไปพร้อมๆกับกลุ่มคนเหล่านี้ นะพรุ่งนี้จะเป็นวันพิสูจน์ทราบ นะครับจะไต่สวนกันนะแต่จะลง ตัดสิน คดีแล้วหรือไม่ อาจจะ ต้อง ให้ มันได้รับความเป็นธรรมนิดๆหน่อยๆนะฮะอาจจะต้องเลื่อน เพื่อ ศาลต้องให้ความยุติธรรมกับคนที่มันทำลายชาติ ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับวันนี้เนี่ย รัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะครับ หมดความชอบธรรมไปนานแล้วพี่น้อง รัฐบาลเปิดศึกกับประชาชนทุกด้านเลยครับพี่น้อง เปิดศึกกับประชาชนทุกด้านวันนี้อยากจะคุยเรื่องของ ความมั่นคงนะครับ ความมั่นคงชายแดนเราเห็นว่ารัฐบาลเนี่ย สมรู้สมคบคิด กับรัฐบาลชั่ว ประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ ทำลายประเทศชาติขายแผ่นดิน ทางด้านความมั่นคงที่รัฐบาลเปิดศึกกับประชาชน ครับ วันนี้ก็พิสูจน์ทราบแล้วจาก พี่น้องทหารของเรานะครับโดยเฉพาะท่านแม่ทัพภาคสอง พี่น้องได้ ช่วยกันนะครับให้กำลังใจทหารหารจนมาถึงวันนี้นะครับ พิสูจน์แล้วครับว่า รัฐบาลล้มเหลวนะครับ แต่รัฐไทยไม่ล้มเหลวครับพี่น้อง ต้องแยกแยะระหว่าง รัฐบาลกับรัฐไทยนะครับวันนี้ทางด้านความมั่นคงล้มเหลวไหมครับพี่น้อง ล้มเหลวไม่มีชิ้นดีเลย นะครับ รัฐบาลไทย ตกอยู่ใต้อานัตรัฐบาลของพญาละแวก ลูกหลานพญาละแวก โกงกินร่วมกันโกงกินจะโกงกินแผ่นดินไทย นะครับ จะเอาพื้นที่ทับซ้อนซึ่งมีทรัพยากรธรรมชาติ นับ สิบล้านล้าน นะครับสิบกว่าล้านล้าน เพื่อให้เอื้อประโยชน์ให้กับสองตระกูล คือตระกูล เฮงซวยกับตระกูลทรราชชินวัตรครับพี่น้อง เขาสร้างเรื่องราวให้มีพื้นที่ทับซ้อน จาก สระแก้วไปจนยันเกาะกูด เพื่อที่จะ ให้ทรัพยากรธรรมชาติใต้ดินตรงนั้นเนี่ยนะครับ ตกอยู่ในแค่สองตระกูล ครับ วันนี้ รัฐบาลเปิดศึกกับประชาชนด้านความมั่นคงเพื่อเอาประโยชน์ให้กับตัวเอง ให้กับตระกูลตัวเองโดยมี ขี้ข้าร่วมมือกันนะครับ ขี้ข้าในกระทรวงกลาโหมกระทรวงความมั่นคง มีใครบ้างครับ ไอ้อ้วนกินข้าวเน่าถูกไหม สองก็คือรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ นายมาลิศเสงี่ยมพงศ์ วันนี้เนี่ยรัฐมนตรีทุกคนไม่ได้ทำงานเพื่อประเทศเลยหลายกระทรวง ทำงานเพื่อช่วยไอ้นักโทษทรราช ทุกคนเลยทุกกระทรวง กระทรวงยุติธรรมมีใครบ้างครับ ทวีสอดส่อง นะครับ แล้วก็อดีต รัฐมนตรีที่ดูแลรัฐมนตรีดูแลกระทรวงยุติธรรมก็คือ สมศักดิ์เทพสุทิน สร้างพล็อตเรื่องมาเป็นระยะระยะเพื่อที่จะให้ นักโทษหนีคดีนะครับ นักโทษทรราช กลับมาสู้คดีและ ติดคุก ใน สถาน ในทัณฑสถาน ติดคุกในทัณฑสถานโดย มีการเอื้อประโยชน์นะครับแต่วันนี้ ทั้งโลกประเทศไทยทั้งประเทศ รู้เช่นเห็นชาติไอ้นักโทษทรราชดีว่า มันชั่วมันเลวถูกต้องไหมครับพี่น้อง วันนี้นอกจากเปิดศึกทางด้านความมั่นคงเพื่อเอาผลประโยชน์เข้ากับตระกูลมาแล้วเนี่ยนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจ ยังจะ ให้สัมปทานคาสิโน สัมปทานสถานบันเทิงครบวงจรโดยมี คาสิโนแอบแฝงอยู่ นะครับ ผลประโยชน์ ของทาง ผลประโยชน์ของทาง กัมพูชา นะครับมีบ่อนอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง พี่น้องรู้ไหมครับ ว่าตระกูลเฮงซวยเนี่ย ตระกูลฮุนเฮงซวยเนี่ย มันได้ ค่าตงจาก บ่อนเท่าไหร่พี่น้อง หกแสนล้านพี่น้อง น่ากลัวไหมครับ วันนี้มันยังไม่รู้จักพอเนาะ มันสมคบร่วมคิดกับตระกูลทรราช ที่ลูกสาวมันมาเป็นนายกอยู่ นะครับ ร่วมมือกัน ทำเรื่องคาสิโน ครับมาสู่เมืองไทยเพื่อจะย้ายฐาน จากคาสิโนทางฝั่งกัมพูชา ซึ่ง ถ้า ของเราเปิดครบวงจร เราจะทันสมัยกว่าและจะดูดเงิน การพนันได้มากกว่า มันจะทำลายประเทศชาติไปอีกไกลแสนไกลไม่รู้กี่ชั่วลูกชั่วหลานเหลนเราเลยนะครับพี่น้อง วันนี้มันเปิดศึกกับประชาชนสองด้าน ด้านความมั่นคง กับด้านเศรษฐกิจที่มันจะกอบโกย เอาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เข้า ในตระกูลของมัน ครับ ด้านที่สาม ที่มันเปิดศึกก็คือ ด้านการศึกษา นะครับร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาล จะมีการ เอางบประมาณการศึกษาเข้ามากอบโกยโกงกินซึ่งทาง สมาพันธ์ครูแห่งประเทศไทย กำลังตื่นตัวและก็กำลังติดตามเรื่องพวกนี้อยู่ครับ วันนี้ พี่น้องครับ ครูอาจารย์ทางด้านกองทัพธรรมบอกว่า มันไม่มีฮิริโอตัปปะ ฮิริโอตัปปะบอกว่ายังไงครับแปลว่า ความละอายต่อบาปและเกรงกลัวต่อบาป วันนี้เนี่ยพี่น้องว่ามันละอายไหมครับ เกรงกลัวต่อบาปไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่ามันมีความละอายหรือเกรงกลัวต่อบาป ทุกสิ่งทุกคำพูดที่มันพูดเนี่ย คือสิ่งที่โกหกโป๊โป้ปดมดเท็จทั้งนั้นพี่น้อง ในพุทธสุภาษิตเขาบอกว่า นัตถิอาการิยังปาปัง มุสาวาทิสะชันตุหมายถึงอะไรครับพี่น้อง ผมแปลให้นะครับเป็นภาษาพระภาษาพุทธศาสนาบอกว่า คนมักพูดมุสา จะไม่พึงทำชั่วย่อมไม่มี แปลง่ายๆ คือคนโกหก แม่งทำชั่วทุกเรื่องแหละครับพี่น้อง แล้วเห็นไหมครับ ตั้งแต่มันกลับมาเมืองไทย มันมีพูดเรื่องจริงอะไรบ้างพี่น้อง มีไหมครับพี่น้อง ไม่มีเลย สื่อมวลชนเราก็เก่งเนาะ ขุดเรื่องตั้งแต่ในอดีต ยี่สิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วที่มันพูด มันบอกว่าไงครับพี่น้อง มันบอกว่ามันอายุ ห้าสิบเอ็ดละ มันรวยพอละ ครับ ถึงวันนี้ ถ้ามันยังโกงกินประเทศชาติ มันจะเป็นคนใช้ไม่ได้ นะครับ เขาเปิดคลิปออกมาดู รายการเจาะใจใช่ไหมครับ คุณสัญญากับคุณนรากร นะมันบอกว่า มันอายุ ห้าสิบเอ็ดแล้ว มันต้องทำเพื่อชาติบ้านเมือง มันเป็นคนรักลูก ครับ ถ้ามันโกงกินบ้านเมือง มันเป็นคนใช้ไม่ได้ วันนั้นถึงวันนี้ อย่าเรียกว่าคนใช้ไม่ได้เลยครับ ต้องเรียกว่าคนสารเลว คนโคตรชั่วเลย นัตถิอาการิยังปาปัง มุสาวาทิสะชันตุ คนพูดโกหกย่อมทำชั่วได้ตลอดเวลา วันนี้นโยบายของรัฐบาลทุกเรื่อง นะครับ เปิดศึกกับประชาชนหมดเลยครับพี่น้อง ด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ ครับ วันนี้เรายอมไม่ได้ ทั้งสามเรื่อง เราไม่เอาการพนันออนไลน์ และคาสิโนนะครับ เราจะหยุดระบอบทักษิณ และ วันนี้เราจะ ต่อสู้เพื่อนำมันกลับมาติดคุกครับพี่น้อง พรุ่งนี้ชี้ชะตาและเราจะนอนหลับกันอย่างสบายใจ ดีใจไหมครับ วันนี้เนี่ยเราผมผมกับพี่น้อง มูลนิธิหยุดพนันก็ไปทำความดีมานะครับ ทั้งสามเรื่องบนเวทีนี้ เราขับเคลื่อนมาเป็นเวลานานมากแล้ว ครับถึงเวลาที่ธรรมะจะชนะอธรรมแล้วครับพี่น้อง ตบมือให้กำลังใจตัวเองหน่อยครับ วันนี้ที่ไปเดินเรื่องหยุดพนันเพราะว่า มันจะลักหลับ ผมยืนยันว่ามันจะลักหลับ ในขณะที่เราสารวนอยู่กับเรื่องความมั่นคงชายแดน กับเรื่องแพทยสภา นะครับ ทางรัฐมนตรีช่วย ชื่ออะไรรู้ไหมครับพี่น้อง จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ นะครับกับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คนหนุ่มรุ่นใหม่หนุ่มๆเลยครับอายุประมาณสักสามสิบเศษๆร่วมมือกับมันเพื่อที่จะทำ เรื่องการพนันออนไลน์เอ่อเรื่องคาสิโนครับกับการพนันออนไลน์ที่จะ ต่อเนื่องกันมา ทั้งสองคนนี้นะครับ ลักหลับพวกเราอยู่ เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาแถลงการนะครับ เขาแถลงข่าว กับ สื่อมวลชน ที่กระทรวงการคลังห้องประชุมกระทรวงการคลังชั้น สี่ ห้อง สี่ศูนย์สอง เวลาบ่ายสามโมง บอกว่า จะเอาเรื่องสถาบัน สถานบันเทิงครบวงจรซึ่งมีคาสิโนอยู่เนี่ยนะครับ เข้าประชุมสภาโดยเร่งด่วนหลังจากเปิดประชุมสภาในวันที่สามกรกฎาคมครับพี่น้องโห่แรงๆครับ ลักหลับแน่นอนครับ วันนี้ ยอมไม่ได้ครับผมกับพี่น้องมูลนิธิ รณรงค์หยุดพนันได้ไปที่กกต.มาแล้ว เรายื่นรายชื่อ ผู้ที่คิดดีคิดชอบนะครับไม่เอาการพนัน และไม่เอาสถานบันเทิงที่มีคาสิโนอยู่เนี่ย ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ชื่อ ไปให้ กกต.พิจารณาเพื่อ สั่งให้รัฐบาลทำ ประชามติ ถ้าทำประชามตินะครับ ยังไม่น่าไว้วางใจเพราะ รัฐบาล รัฐบาลชั่วรัฐบาลเลวชุดนี้เนี่ย มันจะ จัดฉาก เอาคนของมันเนี่ยทำประชามติ เพราะฉะนั้นจับตาดูดีๆนะครับพี่น้อง อย่าให้มัน ละเมิดสิทธิ์ของพวกเราตรงนี้โดยเด็ดขาด ไม่ยอมใช่ไหมครับพี่น้อง ยอมไม่ยอมครับ วันนี้สองเรื่องสบายใจได้ในระดับหนึ่ง เรื่องของความมั่นคงชายแดน นะครับสบายใจได้ในระดับหนึ่ง เรื่องของ เรียกร้องความยุติธรรมกลับคืนมา จากแพทยสภาและ องค์คณะผู้พิพากษาศาลคดีอาญานักการเมืองจะเรียกร้องความยุติธรรมกลับมานะครับผมเชื่อมั่นว่าจากแพทยสภา ชี้ผิดชี้ถูกศาลตั้งต้นแล้ว พรุ่งนี้นะครับ ไต่สวนแล้วศาลท่านจะชี้ขาดแน่ๆว่ามัน หลอกลวงโลกว่ามันป่วยทิพย์ครับพี่น้อง และมันต้องกลับมาติดคุกอย่างน้อยๆหนึ่งปี ครับแต่ถ้าพรุ่งนี้ นึกว่าโดน ผู้ปองร้าย <laughs> เอ่อก็มี ถูกปองร้ายพอสมควรนะครับเพื่อนๆที่ ขับเคลื่อนก็ท่านณัฐพรโตประยูร ครับ ก็ตอนนี้ ติดคุกอยู่นะครับ ฝากขังแต่ไม่ให้ประกันตัว ด้วย ต่อสู้กับพวกเราเนี่ยนะครับ จะยุบพรรค บางพรรค เผอิญพรรคนั้นเนี่ยมี อำนาจมีอิทธิพลใน ในอัยการอยู่ อาจจะพูดดังไม่ค่อยได้เพราะว่า สงสารท่านณัฐพรเหลือเกินนะครับผมเองก็โดน ข่มขู่อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ไปเรียกลูกมันว่า อีโกง ผมจะเรียกอย่างนี้แหละครับพี่น้องเพราะมันทั้งโง่ทั้งโกงประเทศชาติ นะครับ มาพูดกี่ครั้ง ก็จะพูดเรื่องนี้ตลอด มันทั้งโง่ทั้งโกงประเทศชาติมันโกงภาษี ครับโดยใช้ตั๋ว พี เอ็น อันเนี้ยมีโอกาสเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังเยอะๆนะครับ วันนี้ ผมไปที่กกต.กับ มูลนิธิรณรงค์หยุดพนันครับ มีเยาวชน เยอะแยะเลยครับ เห็นเพศภัยของ การพนัน ครับ วันนี้อายุผมป่านนี้เนี่ยผมผ่านร้อนผ่านหนาวเรื่องการพนันมามากพอสมควร เพื่อนผมเนี่ยครับ เล่นการพนันฟุตบอล ครับเป็นเจ้ามือรับการพนันฟุตบอล เมื่ออายุสัก ประมาณสัก ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว โดนคนเสียพนันนะครับเสียหลายล้าน ทำยังไงรู้ครับพี่น้อง อุ้มไปฆ่าทิ้งเลยครับพี่น้อง เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าหนี้พนัน ผมเห็นเพื่อนๆบ้านแตกสาแหรกขาดหลายคน เพราะการพนัน วันนี้ ก็เลยไปในนามของสมาพันธ์เครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนมัธยม ครับกับมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ผลักดันไม่ให้การพนัน ทั้งคาสิโน ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เกิดขึ้นในประเทศไทย ยังมีอีกหลายตัวอย่างที่ผมเห็นนะครับ อยากจะมาเล่าสู่ให้พี่น้องฟัง ครับ ผู้หญิงเด็กผู้หญิงนะครับ เรียนมหาวิทยาลัยเล่นพนันฟุตบอลเหมือนกันนะครับ ไม่มีเงินจ่ายค่า เสียการพนัน ทำยังไงรู้ไหมครับพี่น้อง ขายตัว ขายตัวครับ จากเด็กที่เรียนมหาวิทยาลัยโดนชักจูงไปเล่นการพนัน การพนันเนี่ย แปลกนะครับ เล่นแรกๆก็ได้ ได้อยู่ไม่กี่ครั้ง หอมหวนมากครับ แทงได้แล้วก็ไปซื้อโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นเนี่ย เสียตลอด เป็นหนี้เป็นสิน นับหลายแสนหลายเป็นล้าน สุดท้ายต้องไปขายตัวครับ พิษภัยเพศภัยของการพนันเนี่ย มัน น่ากลัวยิ่งกว่าไฟไหม้ ไฟไหม้ยังเหลือที่นะครับ การพนัน หมดทั้งชีวิตครับบางบ้านบางครัวบางครอบครัว ฆ่ากันตายกันทั้งครอบครัวเลยเพื่อ หนีหนี้การพนัน วันนี้ บนเวทีเราตั้งไว้อย่างนี้ครับพี่น้อง ไม่เอาการพนันออนไลน์ ไม่เอาคาสิโน และ หยุดยั้ง ระบอบ ทรราชทักษิณ พรุ่งนี้ ถ้า แนวโน้มการตัดสิน จะย่ำยีกระบวนการยุติธรรมต่อไป พี่น้องจะยอมไหมครับ เพราะฉะนั้น เป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากจะต้อง นำมันกลับมาเข้าคุก ถ้า เป็นอื่น นอกเหนือจากมันไม่กลับมาเข้าคุก มันลอยนวลไปได้อีก นะครับ ไม่ลอย ไม่ให้ลอยนวลนะครับเราจะทำยังไงรู้ไหมครับ ผมมีแผนสำรองพี่น้อง ผมจะรวบรวมมวลชน นะครับจากพวกเราด้วย ไปเดินขบวนที่บ้านจันทร์สองล่าครับพี่น้อง มันขู่เรา มันขู่พี่น้องผมมันขู่ผม ผมก็จะขู่มันกลับ พลังมวลชนนะครับความเข้มแข็งของประชาชน ครับ จะเอาชนะความชั่วร้าย ธรรมะย่อมชนะอธรรมครับพี่น้อง ขอให้พวกเราต่อสู้กันแบบอหิงสา ครับ ประชาชน เป็นเรือนแสนเรือนล้าน ไปชุมนุมที่หน้าบ้านมัน พี่น้องคิดว่า อุจจาระมันจะลาดไหมครับพี่น้อง แต่ผมเชื่อมั่นนะครับว่ายังไงก็ตาม ครับพรุ่งนี้ จะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเรา ครับ วันนี้ ฝนตกแดดออก รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่น้อง แล้ว ร่างกายเราต้องเข้มแข็งรอดูความชิบหายของมันนะครับพี่น้อง ครับตบมือให้กำลังใจ แพทยสภา ตบมือให้กำลังใจ มูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตบมือให้กำลังใจ สมาพันธ์เครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนมัธยม และตบมือให้กำลังใจ สมาพันธ์ สมาคมครูแห่งประเทศไทยครับพี่น้อง สุดท้ายจะเป็นอื่นไม่ไปไม่ได้ ตบมือและขอบคุณตัวเองครับพี่น้องครับ ขอให้รักษาสุขภาพและรอดูความชิบหายของมันนะครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องครับ